เรื่องเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่นะครับที่เสียชีวิตจากการดับไฟป่าในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ ทางด้านของนายกรัฐมนตรีเองได้มีการกำชับให้ดูแลครอบครัวของเจ้าหน้าที่ดับไฟป่าที่เสียชีวิต และผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุรถตกเขาอย่างใกล้ชิดครับ ที่อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ นายทศพลเผื่อนอุดม รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานในพิธีรดน้ำศพ นายสุรสิทธิ์สัจจาบุญยฤทธิ์อายุ สามสิบ ปี เจ้าหน้าที่ดับไฟป่าที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถตกเขา ขณะเข้าไปดับไฟป่าในพื้นที่ป่าขุนห้วยแม่เตี้ย บ้านห้วยขนุน หมู่ที่ เก้า ตำบลดอยแก้ว อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ เมื่อวันที่ หก พฤษภาคมที่ผ่านมา พร้อมให้กำลังใจและมอบเงินช่วยเหลือให้แก่ครอบครัวผู้เสียชีวิต โดยบรรยากาศในงานก็เป็นไปท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจจากบรรดาญาติและครอบครัวครับ
ขณะเดียวกันนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีก็ได้แสดงความเสียใจต่อการสูญเสียเจ้าหน้าที่ดับไฟป่า มอบหมายให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ดูแลจัดการงานศพให้สมเกียรติ ดูแลครอบครัวของผู้เสียชีวิตให้ดีที่สุด และได้ส่งความห่วงใยให้เจ้าหน้าที่ที่ประสบอุบัติเหตุ และเน้นย้ำให้ติดตามอาการ และการรักษาดูแลเจ้าหน้าที่ทุกนายอย่างดีที่สุด จนกว่าจะหายเป็นปกติค่ะ